สวัสดีค่ะวันนี้น้องอันดาจะมา รีวิว กับ กระปุกดินสอ ที่ประดิษฐ์นะคะเป็นลายคริสต์มาสค่ะนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ มีสกุชชี่ด้วยค่ะ เขาฮิตกันมากๆเลยนะคะ นี่เขาก็เขียนว่า pencil case อันนี้ก็ Merry Christmas นี่เรามาเปิดกันเลยนะคะ ก็เปิดจากสามด้านนะคะ ซ้าย ล่างบนค่ะ เปิดกันเลย นี่ค่ะ ข้างใน ก็มีอย่างนี้เลยนะคะอุ๊ย มีดินสอสามแท่งค่ะนี่ค่ะดินสอรูป princess ค่ะนี่ดินสออะไรเนี่ย มิมิ and เนโกะ มิกับเนโกะค่ะ เคอีกอันนึงดินดินสอนี้ไม่มีอะไรแต่ดินสอมันทู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราที่หลังค่ะ นี่มาดูสิคะนี่ค่ะตรงนี้นะคะ เอาดินสอออกก่อนอันนึงอันดินสอนี้ออกนะคะเพราะว่าหลวมเกิน ผิดไซส์ นี่ค่ะ เห็นคะนี่นะคะตรงนี้เป็นสมุด นี่ดูนะคะ นี่เป็นเพลงแบ็คพิงค์เพลงอะไรต่างๆค่ะ นี่ค่ะเป็นเลขที่โรงเรียน นี่อะไรเนี่ย ดู เป็นชื่อค่ะ เล่น โอ เอ็กซ์ กัน นี่ค่ะ นี่ค่ะกิน ชนะ โอ เอ็กซ์ นี่ยังไม่มีอะไรค่ะ นี่ก็มีคนหยิบลูกโป่ง นี่อันนี้หัวใจเมื่อผิด นี่ โอ เอ็กซ์ สองหน้าเลยค่ะแล้วตรงนี้ โอ เอ็กซ์ อันนึงแต่สองอันยังไม่ได้ทำค่ะเรามารีวิวอันอื่นดีกว่าแล้วอีกอันนึงไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรค่ะ แท้จริงนะคะ อันนี้มีปากกาแต่ว่า มันหายมันหาไม่เจอ เดี๋ยวเอาปากกานี้มาแทนปากกาพ่อต่อไปค่ะเป็น ปฏิทิน ปฏิทิน ซึ่งเพื่อนทิชาให้มาค่ะ นี่ แอบแปะสติกเกอร์ให้ นี่ January อุ้ยไม่ใช่ค่ะ October November ก็ ก็มีเพลงนะคะ มีเพลง ปฏิทินค่ะ ก็ January February March April May June July August September October September October No November December. This is the month of year. นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกาวยูฮู stick นี่ก็อีกอันหนึ่งค่ะ spinner spinner โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งกีฬาสี เพิ่งเป็นวันศุกร์เมื่อวันเพิ่งวันศุกร์เองค่ะ นี่ก็บอกว่า Blue Team Win แล้วก็หัวใจค่ะ ต่อไป อันนี้เป็น กาวอีกแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้ เอาไว้เลือกเกมค่ะ เดี๋ยวหนึ่งหน้าที่จะได้เขียน นี่เป็นเกม โอ เอ็กซ์ เกมอะไรสักอย่างค่ะ เป็นเกมโพกี้แล้วแล้วก็แอปอื่นๆ โพกี้โพกี้คิด แล้วมีปากกาตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย